มาตรา 1038 ครับเป็นกรณีห้ามหุ้นส่วนประกอบกิจการค้าแข่งกับห้างครับห้ามมิให้ผู้เป็นหุ้นส่วนประกอบกิจการอย่างหนึ่งอย่างใดอันมีสภาพดุจเดียวกันและเป็นการแข่งขันกับกิจการของห้างหุ้นส่วนนั้นครับไม่ว่าจะทำเพื่อประโยชน์ของตนหรือประโยชน์ของผู้อื่นนะครับโดยไม่ได้รับความยินยอมของผู้เป็นหุ้นส่วนคนอื่นๆครับส่วนในวรรค2ครับถ้าผู้เป็นหุ้นส่วนคนใดเนี่ยทำการฝ่าฝืนต่อบทบัญญัติมาตรานี้ผู้เป็นหุ้นส่วนคนอื่นๆครับชอบที่จะเรียกเอาผลกำไรซึ่งผู้นั้นหาได้ทั้งหมดหรือเรียกเอาค่าสินไหมทดแทนเพื่อการที่ห้างหุ้นส่วนได้รับความเสียหายเพราะเหตุนั้นครับแต่ท่านห้ามมิให้ฟ้องเรียกเมื่อพ้นเวลาปีหนึ่งนับแต่วันทำการฝ่าฝืนครับมาตรา 1038 เป็นกรณีห้ามมิให้หุ้นส่วนเนี่ยประกอบกิจการค้าขายแข่งกับห้างครับซึ่งบุคคลที่มาตรานี้ห้ามครับก็คือผู้เป็นหุ้นส่วนผู้จัดการนะครับและก็หุ้นส่วนที่ไม่เป็นผู้จัดการด้วยครับโดยกิจการที่ต้องห้ามนะครับจะต้องเป็นกิจการที่มีสภาพดุจเดียวกันกับกิจการของห้างหุ้นส่วนนะครับและกิจการนั้นต้องเป็นการแข่งขันกับกิจการของห้างด้วยครับหากกิจการนั้นมิได้มีสภาพอย่างเดียวกันกับกิจการของห้างหุ้นส่วนก็ไม่ต้องห้ามครับดังนั้นแล้วหากมีการฝ่าฝืนนะครับผู้เป็นหุ้นส่วนคนอื่นเนี่ยอาจจะเรียกเอากำไรนะครับซึ่งหุ้นส่วนผู้ทำการค้าแข่งกับห้างได้นะครับทั้งหมดหรือเรียกเอาค่าสินไหมทดแทนจากการที่ห้างหุ้นส่วนเนี่ยได้รับความเสียหายนั้นครับต่อไปมาตรา 1049 ครับเป็นเรื่องของสิทธิของหุ้นส่วนต่อบุคคลภายนอกครับผู้เป็นหุ้นส่วนจะถือเอาสิทธิใดๆแก่บุคคลภายนอกในกิจการค้าขายซึ่งไม่ปรากฏชื่อของตนนั้นหาได้ไม่ครับในมาตรา 1049 นะครับเป็นความเกี่ยวพันระหว่างหุ้นส่วนกับบุคคลภายนอกนั่นเองนะครับผู้เป็นหุ้นส่วนจะถือเอาสิทธิใดๆแก่บุคคลภายนอกในกิจการค้าขายที่ไม่ปรากฏชื่อของตนไม่ได้ครับซึ่งในการทำนิติกรรมกับบุคคลภายนอกครับหุ้นส่วนผู้ที่เป็นคู่สัญญาเท่านั้นครับที่จะมีอำนาจฟ้องครับหุ้นส่วนคนอื่นที่ไม่ได้เป็นคู่สัญญาเนี่ยไม่อาจที่จะฟ้องบุคคลภายนอกได้ครับตัวอย่างเช่นหุ้นส่วนที่จะฟ้องบังคับบุคคลภายนอกในกิจการของห้างหุ้นส่วนสามัญได้นั้นครับจะต้องเป็นผู้มีชื่อในกิจการค้านั้นครับตามมาตรา 1049 ทีนี้เมื่อกิจการค้าขายปรากฏชื่อผู้เป็นหุ้นส่วนคนใดคนหนึ่งแล้วเนี่ยผู้เป็นหุ้นส่วนคนนั้นครับย่อมมีสิทธิ์ฟ้องคดีครับเพื่อประโยชน์แก่ผู้เป็นหุ้นส่วนทุกคนครับโดยไม่ต้องคำนึงว่าผู้ที่เป็นหุ้นส่วนที่ไม่ปรากฏชื่อนั้นครับจะได้ยินยอมหรือไม่ครับตัวอย่างเช่นโจทก์ครับเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการครับเขาได้สั่งซื้อสินค้าจากจำเลยครับในนามของโจทก์เองครับแม้ไม่ได้ระบุตำแหน่งผู้จัดการของห้างหุ้นส่วนครับแต่ห้างเนี่ยเมื่อไม่ได้จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลครับโจทก์ย่อมเข้าถือสิทธิ์ในกิจการค้าขายรายนี้ได้ครับไม่ต้องห้ามตามมาตรา 1049 ครับโจทก์จึงฟ้องให้จำเลยรับผิดได้ครับต่อไปมาตรา 1050 ครับเป็นเรื่องของ ความรับผิดของหุ้นส่วนต่อบุคคลภายนอกนะครับ การใดๆอันผู้เป็นหุ้นส่วนคนใดคนหนึ่งได้จัดทำไปในทางที่เป็นธรรมดาการค้าขายของห้างหุ้นส่วนนั้น ท่านว่าผู้เป็นหุ้นส่วนหมดทุกคนย่อมมีความผูกพันในการนั้นๆด้วย และจะต้องรับผิดร่วมกันโดยไม่จำกัดจำนวนในการชำระหนี้อันได้ก่อให้เกิดขึ้นเพราะจัดการไปเช่นนั้นครับ ในมาตรา 1050 นะครับ หุ้นส่วนจะต้องรับผิดในกิจการในทางธรรมดาการค้าขายของห้างหุ้นส่วนนั้นครับ ซึ่งคำว่ากิจการที่เป็นธรรมดาของการค้าขายของห้างนะครับ ก็หมายถึงกิจการที่อยู่ในวัตถุประสงค์ครับของห้างหุ้นส่วนนั้นครับ ตัวอย่างเช่น จำเลยทั้ง3ครับเป็นหุ้นส่วนในการซื้อขายที่ดินพิพาทครับ แม้จำเลยที่2และที่3เนี่ยไม่ได้เป็นคู่สัญญาซื้อขายครับ โดยมีจำเลยที่1เพียงผู้เดียวครับลงลายมือชื่อเป็นผู้จะขายครับ และโจทก์ที่1เนี่ยเป็นผู้จะซื้อครับ สัญญาดังกล่าวก็ผูกพันจำเลยที่2และที่3ด้วยครับตามมาตรา 1050 ครับ เพราะว่าเป็นทางธรรมดาของการค้าขายของห้างนั้นครับ ในทางกลับกันครับหากการจัดการกิจการไปในทางที่เป็นธรรมดาการค้าขายของห้างครับ ปรากฏว่าไปทำละเมิดต่อบุคคลอื่นครับ ผู้เป็นหุ้นส่วนก็ต้องรับผิดต่อบุคคลภายนอกในผลแห่งละเมิดด้วยเช่นกันครับ ตัวอย่างเช่นจำเลยที่1เป็นผู้ออกแรงร่วมกันรับจ้างบรรทุกสินค้าครับ โดยผลประโยชน์เนี่ยแบ่งกันคนละครึ่งครับ ก็ถือว่าการดำเนินการดังกล่าวเป็นการเข้าหุ้นส่วนกันครับ เมื่อจำเลยที่1ทำให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลภายนอกเนี่ยจำเลยทั้ง2ครับจึงต้องรับผิดร่วมกันหรือแทนกันในกิจการของห้างหุ้นส่วนนั้น และข้อสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือแม้ผู้เป็นหุ้นส่วนทั้งหลายเนี่ยจะไม่ได้รู้เห็นในการกระทำกิจการนั้นๆนะครับ ก็ต้องร่วมกันรับผิดอยู่ดีครับ ต่อไปมาตรา 1051 ครับ เป็นเรื่องของความรับผิดของหุ้นส่วนที่ออกไปแล้วครับ แล้วก็มาตรา 1052 ครับ เป็นความรับผิดของหนี้ที่เกิดขึ้นก่อนเป็นหุ้นส่วนนะครับ สองมาตรานี้ก็คู่กันนะครับ ในมาตรา 1051 นะครับ หุ้นส่วนซึ่งออกจากหุ้นส่วนไปแล้วก็ต้องรับผิดครับในหนี้ของห้างหุ้นส่วนที่ก่อให้เกิดขึ้นก่อนที่ตนออกจากหุ้นส่วนไปครับ ส่วนมาตรา 1052 เนี่ย จะเป็นกรณีที่บุคคลที่เข้าเป็นหุ้นส่วนในห้างหุ้นส่วนนะครับ ย่อมต้องรับผิดในหนี้ใดๆซึ่งห้างหุ้นส่วนได้ก่อให้เกิดขึ้น ก่อนที่ตนจะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนครับ ตัวอย่างเช่นจำเลยที่1ครับเป็นนิติบุคคลประเภทห้างหุ้นส่วนจำกัดครับ โดยมีจำเลยที่2เป็นหุ้นส่วนผู้จัดการครับ จึงเป็นหุ้นส่วนจำพวกไม่จำกัดความรับผิดครับ แม้จำเลยที่2ครับจะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนในภายหลังเนี่ยก็ต้องรับผิดในหนี้ใดๆ ซึ่งจำเลยที่1เนี่ยได้ก่อให้เกิดขึ้นก่อนที่ตนจะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนด้วยครับ ตามมาตรา 1052 ครับ